เขาจะเปิดขายวันนี้เป็นวันแรกนะครับ สำหรับหวยดิจิทัลสลากดิจิทัล ผ่านแอปเป๋าตัง ในราคาใบละ80 บาท เปิดขายตั้งแต่ 6 นาฬิกา จนถึง 5 ทุ่มของทุกวัน อ๋อหลัง 5 ทุ่มเนี่ยอย่าไป กดแอปซื้อนะระบบมันไม่ทำงาน เฉพาะ 6 โมงถึง 5 ทุ่ม ผ่านแอปเป๋าตัง จะมี ตั้ง 5,270,000 กว่าฉบับนะครับเอามาขายเนี่ย นะฮะ แล้วก็เริ่มวันนี้เป็นวันแรก เอาคราวนี้ วิธีซื้อเป็นยังไง วิธีซื้อเป็นยังไงเอาฟังหน่อยครับ เอาก็คือโหลดแอปเป๋าตังมา ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่ก็คงจะมีอยู่แล้วมั้งแอปเป๋าตังนี่นะฮะ โดยเฉพาะใครที่ผ่านโครงการต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คนละครึ่งคนละเข่งอะไรทั้งหลายเนี่ย อันนั้นแหละ เขาจะเพิ่ม หน้าต่างให้ มันจะมีเรื่องหวยให้ เอาพอเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วเนี่ย วิธีซื้อเนี่ยมันจะมี2วิธี 1ค้นหาจากร้านค้า ท่านก็เข้าไปกรอกชื่อร้านค้าที่ท่านรู้จัก แล้วก็ไปกดดูว่ามันมีไหมไอ้เลขที่ต้องการซื้อเนี่ย กับวิธีที่2ค้นหาจากเลขที่ท่านต้องการซื้อ ก็ใส่เลขเข้าไป ถ้าจะเอารางวัลที่1ก็ ใส่เข้าไปทั้ง6ตัว นะถ้าจะหาเลข2ตัว3ตัวเนี่ย หรือเลขท้ายต่างๆนี่ก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ค้นหาถ้ามีมันก็จะโผล่ขึ้นมา ท่านก็กดเลือกซื้อไป จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการจ่ายตังค์ วิธีการก็คือจ่ายผ่าน G Wallet ใส่เงินเข้าไปไว้ใน G Wallet หน่อยก็แล้วกันเสร็จแล้วก็กดยืนยันการจ่ายตังค์ใส่พิน6หลักเข้าไป ก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนความ ถ้ามันถูกท่านก็ มีระบบการรับตังค์อยู่ ไปรับที่กองสลากก็ได้ หรือว่า รับผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตังก็ได้ นะแต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมนิดนึง 1% นะแต่ถ้าไม่ถูกท่านก็โดนรับประทานไป <laughs>